ไม่คิดไม่ฝันว่ารอบนี้จะมีนักท่องเที่ยวเนาะนี่ครับ ด้านพุ้นก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ชาวฝรั่งครับด้านพุ้นครับมาเป็นทัวร์เลยครับ ว้าติโทนี่ครับมาเป็นทัวร์ครับ โอ้โห ขาเข้าเมืองไทยเยอะจริงๆพี่น้องนะครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ชาวฝรั่งครับป๊าด นะครับ เป็นชาวฝรั่งครับ แสดงว่าช่วงเช้านี้เป็นโซนยุโรปเนาะมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ เยอะกว่าชาวเอเชียครับเบื้องหน้าตาแล้วก็เป็นชาวยุโรปครับเป็นชาวฝรั่งครับ นะครับ ป๊าติโทหลั่งไหลเข้ามาครับ โอ้โห การค้าการขายการท่องเที่ยวของไทย คึกคักมากครับ โอ้โหเอาหลั่งไหลเข้ามา ป๊าติโทษนี่ครับ ว้าวนี่ครับ ขนข้าวขนของมาเยอะมากครับ แบบนี้ต้องมาอยู่เป็นเดือนนะครับ อันนี้ก็ฝรั่ง โอ้โห โอ้โห เยอะจริงๆพี่น้องนี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆเยอะจนบรรยายไม่ถูกพี่น้องเอ้ยนะครับ เป็นหนุ่มน้อยชาวฝรั่งครับ <laughs> มากับพ่อกับแม่ครับ <laughs> ยาวหอดพูนครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นฝรั่งพี่น้องนี่ครับ โอ้โห <laughs> มาเป็นครอบครัวเนาะ โอ้โห นี่คือสนามบินสุวรรณภูมิครับพี่น้อง สนามบินสุวรรณภูมิครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศช่วงเช้าเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ ของวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ คลิปนี้ก็มาเพื่อ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี บอกให้มา เอฟ ซี อยากเห็นภาพบรรยากาศช่วงเช้าครับแต่เพื่อนก็บอกให้ผมมาช่วงตีสี่ครับบอกนัดตื่นไม่ทันพี่น้อง ก็เลยขอพาพี่น้องมาช่วงเก้าโมงเช้านะครับเกือบสิบโมงนะครับ อันนี้ก็เป็น ชั้นล่างเนาะเป็นชั้นรถไฟฟ้า Airport Rail Link ครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรเนาะครับจะมีชาวต่างชาติมาหลายบ่เนาะช่วงเช้านี้ครับ ว้าวนี่พี่น้อง แดงเลยครับ โอ้โหนี่ครับ มาจาก เฮลซิงกิครับนิวเดลีครับ ปีนังมุมไบ มาเก๊าพี่น้องนี่ครับ โอ้โหไทเป โฮจิมินห์ อิสตันบูล คูเวต อัมสเตอร์ดัมครับพี่น้องโอ้โห มาเยอะมากครับ เวลา เก้าโมงสี่สิบหกครับ ด้านนี้เป็นทางขึ้นครับ คลิปนี้ก็ขอมาเพื่อ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี บอกให้มาเนาะ เอฟ ซี ก็อยากเห็นภาพบรรยากาศช่วงเช้าเนาะ แต่เพื่อนก็บอกให้ผมมาช่วงตีสี่ครับบอกแล้วตื่นไม่ทันพี่น้อง ก็ต้องขอโทษนะครับ ก็เลยได้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาส้มรอบ เก้าโมงสี่สิบห้าเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ขึ้นมาแล้วครับอันนี้เป็นชั้นหนึ่งพี่น้องเป็นชั้นหนึ่งครับ วันนี้ก็แดงเนาะนี่ครับ ชาวต่างชาติก็มาเที่ยวเมืองไทยเยอะเนาะนี่ครับแดงเต็มนะครับ
ที่สงสารเกิดจากเอ่อชื่อชื่ออะไร
ขึ้นมาแล้วครับ ชั้นหนึ่งนี่ก็เป็นชั้นรถโดยสารสาธารณะครับพวกรถแท็กซี่นะพี่น้อง ด้านซ้ายมือนะครับเป็นรถแท็กซี่ครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรเนาะครับ ชาวต่างชาติจะมาเยอะป่ะเนาะ พี่น้องเอ้ยมารอบเลยก็ตื่นเต้นเนาะ มองนี้ผมก็มาสี่ห้ารอบเนาะแต่มาคลิปนี้ก็มาเพื่อ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี บอกให้มาก็มาครับ โอ้โหพี่น้องเริ่มเห็นชาวต่างชาติแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ ว้าวนี่ครับ ว้าว โอ้โหนี่พี่น้องไปนะครับเต็มนะครับ ป๊าดดิโทษดิครับ ป๊าด ชาวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องไปนะครับเป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โหนี่ครับ เต็มนะครับเป็นชาวฝรั่งเนาะ นี่ครับ ป๊าด นึกว่ารอบนี้จะไม่มีนักท่องเที่ยวเนาะ แสดงว่าเพิ่นก็มาทุกเวลาเนาะ ตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับพี่น้อง ด้านพูนก็เต็มครับด้านพูนครับ โอ้โหเอา หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยเนาะ เมืองไทยใครก็อยากมาครับ ด้านพุ้นเพิ่นก็มาเป็นครอบครัวครับ เอาข้าวเอาของมาเยอะมากครับแสดงว่าต้องมาอยู่หลายวันแน่นอนครับ มากับแฟนแล้วก็มีลูกน้อยเนาะ พี่น้อง โอ้โห เยอะจริงๆครับ รอบเช้าครับ ป๊าด ก็หน้าตากับป้าปนเดียวเนาะ ทั้งชาวเอเชียเฮานะครับ แล้วก็ชาวยุโรปครับ อันนี้ก็เป็นชาวฝรั่งแล้วก็ชาวเอเชียครับ ด้านโน้นก็เป็นชาวฝรั่งครับ ป๊าด เยอะจริงๆ นี่ครับ ตรงนี้เพิ่นก็มา รอญาติเนาะนี่ครับ มารอญาติครับ โอ้โห อันนี้เป็นประตูห้าครับ ด้านนั้นเป็นทางออกเนาะ เป็นทางออกครับ
ไม่มาทางไหนสามสี่ ชั้นสอง
อ๋อดีพี่น้องนะครับ หน้าตาก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ ด้านพุ้นก็เป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โห หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ เยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ Welcome to Thailand เด้อครับ เมืองไทยเมืองแห่งความสุขเนาะ ใครมาใครก็ชอบนะครับ มาแล้วก็มีแต่ความสุขนะครับ เป็นชาวฝรั่งครับ ฟ้านี่ครับ เอาข้าวเอาของมาเยอะมากครับ ฟ้าติโท เอาพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปที่ Meeting Point เนาะ จะไปถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี ชมอย่างเต็มที่ครับ อันนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ ป๊าดพี่น้องเลยนะครับ เต็มแล้วครับ ชาวฝรั่งทั้งนั้นครับ เอาข้าวเอาของมาเยอะมากครับ โอ้โห อันนี้เป็นประตูสี่ ก็มีคุณเจเนาะ คุณเจเพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์เพิ่นว่าอยากให้บอนัสขึ้นไปถ่ายที่ชั้นสามประตูแปดเพิ่นว่า จะสามารถเห็นภาพมุมสูงอย่างชัดเจนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับคุณเจนะครับ อันนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับป้าดิพี่น้อง เอาข้าวของมาเยอะมากครับ โอ้โหนี่ครับ แสดงว่าต้องมาอยู่หลายวันครับ น่าจะเป็นเดือนครับ ป้าติโทนี่ครับ อันนี้ก็ฝรั่งครับ อันนี้ก็ฝรั่งครับ โอ้โห เยอะจริงๆพี่น้องนี่ครับ เป็นภาพบรรยากาศช่วงเช้าเนาะนี่ครับ ป๊าดแดงเต็มกระดานพี่น้อง แดงเต็มบอร์ดเลยครับ โอ้โหนี่ครับ มารอบเลิกก็ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าได้เห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยก็ดีเจอเนาะ การค้าการขายก็จะคึกคักนะครับนี่ครับพี่น้องไปนะครับ อันนี้ขายชาวจีนเนาะ โอ้โหนี่ครับ เอาข้าวเอาของมาเที่ยวเมืองไทยครับ ป๊าดนี่ครับ อันนี้ก็ฝรั่งครับ <laughs> มาเยอะมากครับพี่น้อง ส่วนมากช่วงเช้านี่เป็นชาวฝรั่งเนาะเป็นโซนยุโรปนะพี่น้องช่วงเช้านี่ครับ ช่วงเช้าฝรั่งมาเยอะมากครับ ต่อไปจะพาพี่น้องไปที่ประตูสี่นะพี่น้อง อันนี้ก็ฝรั่งครับ ออกมาแล้วครับนี่ครับป๊าด เยอะจริงๆครับ โอ้โห ป๊าดติโทนี่ครับ โอ้โหพี่น้องไปนะครับ มากันเยอะมากครับ โอ้โห อันนี้ก็เป็นฝรั่งครับ แต่ด้านนี้เบื้องหน้าตาแล้วคล้ายชาวญี่ปุ่นชาวเกาหลีเนาะนี่ครับ อ๋อ ไม่คิดว่ารอบนี้จะมาเนาะ ไม่คิดว่ารอบเก้าโมงสิบโมงก็จะมากันนะครับ อันนี้ก็ฝรั่งป้าติโท วันนี้คือวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดปีสองพันสิบสามด้วยพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับ Welcome to Thailand ครับ แต่คุณเจบอกให้ไปถ่ายชั้นสามประตูแปด ด้านพูนพี่น้องเพิ่นว่า จะสามารถเห็นภาพมุมสูงทั้งสองฟากฝั่งนะครับอย่างชัดเจนครับ แต่มองผมอยู่นี่ก็คือ ชั้นสอง ประตูสี่ครับนี่ครับชั้นสองประตูสี่ ด้านพื้นเป็นชั้นสามครับเป็นโซนร้านอาหารครับ อันนี้ก็ฝรั่งครับ Welcome to Thailand ครับ อันนี้ก็เป็นพระสงฆ์เนาะ พระสงฆ์ครับ ปาติโทนี่ครับพี่น้อง เงินทั้งนั้นครับ เอาเงินมาให้เมืองไทยครับ ต่อคนนี้ผมว่า ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ เพิ่นก็เอาเงินมาเฮือเมืองไทยเนาะ มาเที่ยวเมืองไทยไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทต่อคนนะครับ ด้านพ้นเป็นชั้นสี่ครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับ โอ้โหพี่น้องรอบนี้คนกระหลายครับเต็มนะครับรอบเช้าเลยครับ รอบสิบโมงครับโอ้โห ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับบุญนะครับ เป็นชาวฝรั่งครับ แสดงว่าช่วงเช้านี้เป็นโซนยุโรปเนาะมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ เยอะกว่าชาวเอเชียครับ เบื้องหน้าตาแล้วก็เป็นชาวยุโรปครับเป็นชาวฝรั่งครับ นะครับ ปาติโทหลั่งไหลเข้ามาครับ โอ้โห การค้าการขายการท่องเที่ยวของไทย คึกคักมากครับ ด้านฝั่งผู้ก็เต็มครับ ด้านฝั่งทาง ประตูที่หกที่เจ็ดที่แปดนะพี่น้องเต็มครับ โอ้โหเอาหลั่งไหลเข้ามา ปาติโทษดิครับ ว้าวดิครับ ขนข้าวขนของมาเยอะมากครับ แบบนี้ต้องมาอยู่เป็นเดือนนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ นี่พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้กอล์ฟเนาะ โอ้โหนี่ครับ ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ มาเที่ยวเมืองไทยครับ รอบนี้คนก็มาเนาะ เพราะว่าตัวผมก็ไม่เคยมารอบนี้เนาะพี่น้องรอบเช้านี่ครับเพราะว่าก็เคยมาแต่รอบช่วงบ่ายนะครับ แต่นี่ก็เป็นเวลา สิบนาฬิกาครับ ก็มีชาวต่างชาติ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ โอ้โห ด้านนู้นก็เป็นชาวฝรั่งพี่น้องออกมาอีกแล้วครับ บอกนัดว่าปีนี้ สามสิบล้านคนถึงแน่นอนครับ อันนี้ก็ฝรั่ง โอ้โห อันนี้ก็เบื้องหน้าตาแล้วก็คล้ายชาวเอเชียเนาะนี่ครับ แต่ด้านพูนเป็นฝรั่งครับเป็นชาวฝรั่งครับ เอ๊ะวันนี้จะขึ้นไปไหมเนาะครับ ชั้นสามประตูแปดพี่น้อง ด้านพูนครับ คุณเจบอกให้ไปถ่ายเนาะ เพื่อนมาก็สามารถเห็นภาพมุมสูงทั้งสองฟากฝั่งนะครับ ออกมาอีกแล้วครับ เป็นชาวฝรั่งครับ อันนี้กับฝรั่ง โอ้โห Welcome to Thailand ครับ มาแล้วก็ขอให้มีความสุขด้วยครับ มาเที่ยวเมืองไทยก็ขอให้มีแต่ความสุขครับ เดินทางก็ขอให้มีแต่ความปลอดภัยนะครับ เมืองไทยกับเมืองแห่งเสรีภาพเนาะ สามารถไปได้ทุกที่นะครับก็สามารถไปได้ก็สามารถไปได้ทุกบ่อนเนาะ เท่าที่ใจอยากจะไปนะครับ แต่ต้องมาถูกกฎหมายนะครับ ถ้าเพิ่มมาถูกกฎหมายก็สามารถไปได้ทุกที่ครับ นอนได้ทุกที่พี่น้อง อันนี้ก็ฝรั่งครับ <laughs> โอ้โห เยอะจริงๆพี่น้องนี่ครับ อ๋อ นี่ครับ ฝรั่งทั้งนั้นครับ รอบเช้านี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆ เยอะจนบรรยายไม่ถูกพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เป็นหนุ่มน้อยชาวฝรั่งครับ <laughs> มากับพ่อกับแม่ครับ <laughs> โอ้โห นี่ครับ ออกมาอีกแล้วครับ ป๊าด พี่น้องเบิ่งนะครับ อันนี้แค่มุมเดียวนะครับพี่น้อง อันนี้แค่ประตูสี่นะครับ เพิ่นก็อ้อได้หลายประตูเนาะ ป๊าด ยาวฮอดพู้นครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งพี่น้องนะครับ โอ้โห <laughs> มาเป็นครอบครัวเนาะ โอ้โห ด้านพู้นก็ฝรั่งครับ อันนี้กับฝรั่งพี่น้องนะครับ เป็นหนุ่มสาวชาวฝรั่งครับ เต็มนะครับ คนมาหลายจนเบื้องคับแคบนะพี่น้อง จนดูคับแคบไปเลยครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ตรงทางออกหมายเลขสี่นะครับ คับแคบไปเลยครับ ป้านี่ครับ ออกมาอีกแล้วครับเป็นฝรั่งครับ
เอาแล้วค่ะ
โอ้โหพี่น้องไปแล้วครับ เงินทั้งนั้นครับ เงินทั้งนั้นครับ รายได้จากการท่องเที่ยวนี่นะพี่น้องของเมืองไทยครับ ปีละหลายล้านล้านล้านบาทนะครับ โอ้โหนี่ครับ หลั่งไหลมาดั่งสายน้ำเนาะพี่น้อง ฟ้าติดทกนี่ครับ ด้านพุ้นกับฝรั่งครับ โอ้โห รอบเช้านี้มีแต่ชาวฝรั่งมีแต่โซนยุโรปเนาะ ออกมาอีกแล้วครับ ออกมาแล้วก็เป็นฝรั่งครับ ป้าติโท กาปะปนกับชาวเอเชียเนาะ แต่ส่วนมากเป็นชาวฝรั่งเยอะกว่าชาวเอเชียครับรอบนี้ครับรอบเช้านี้ครับ โอ้โห ด้านนู้นกับชาวฝรั่งพี่น้องด้านพูนครับ แสดงว่าเพิ่นกับมาเตรียมตัวเข้าดาวที่เมืองไทยนะพี่น้องมาเตรียมตัวเข้าดาวปีใหม่นะครับปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ รวมทั้งมาเที่ยววันลอยกระทงครับ โอ้โห เยอะจริงๆครับ ไม่คิดไม่ฝันว่ารอบนี้จะมีนักท่องเที่ยวเนาะนี่ครับด้านพุ้นจะเป็นกรุ๊ปทัวร์ครับเป็นกรุ๊ปทัวร์ชาวฝรั่งครับด้านพุ้นครับมาเป็นทัวร์เลยครับ ป้าติโทนี่ครับมาเป็นทัวร์ครับ โอ้โห ขาเข้าเมืองไทยเยอะจริงๆพี่น้องนะครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์ชาวฝรั่งครับป๊าด โอ้โห นี่ครับพี่น้องมาอีกแล้วครับ ยาวหอดพูนครับ ด้านนั้นกับฝรั่งพี่น้อง ด้านพุ้นกับฝรั่งครับ ฝรั่งเยอะจริงๆครับ รอบเช้าเลยครับ โอ้โห ก็เป็นไปตามที่คุณเจบอกเนาะ คุณเจเพื่อนก็บอกว่าถ้ารอบเช้านี้เป็นโซนยุโรปนะครับ จะมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ รอบเช้านะครับ มาแล้วก็เป็นตามที่บอกเนาะ เป็นตามที่คุณเจบอกนะครับ โอ้โห ยาวหอดปุ๊บพี่น้องไปนะครับ เงินทั้งนั้นเนาะ โอ้โห โอ้โห พี่น้อง คนหลายเลยครับ ส่วนมากรอบช่วงเช้านี่ก็เป็นชาวฝรั่งเนาะ เป็นโซนยุโรปเนาะ เพิ่นก็มาเที่ยวเมืองไทยเนาะ โอ้โห ด้านซ้ายด้านขวาผมก็เป็นชาวฝรั่งนะครับ รอบนี้บอลนัทก็ไม่เคยมาเด้อ อันนี้ก็เป็นกันมาครั้งแรกเนาะ มาตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี บอกให้มาก็มาเนาะพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ เยอะจริงๆครับ โอ้โห เมืองไทยใครก็อยากมาเนาะ เมืองไทยเมืองแห่งความสุขเนาะ บ้านี่ครับ อันนี้ก็เป็นรายซื้อครับ เป็นรายซื้อนักท่องเที่ยวเนาะ อันนี้ก็เป็นชาวฝรั่งมาเป็นครอบครัวครับ อันนี้ก็ฝรั่งครับ ป้าติดโถฝรั่งเยอะจริงๆรอบเช้า โอ้โห วันนี้ก็แดงเต็มบอร์ดครับ ฝรั่งทั้งนั้นครับ ด้านนี้เป็นทางลงนะพี่น้อง เอ้า วันนี้ก็ขอถ่ายแค่นี้เด้อครับ คลิปนี้ผมก็ได้พาพี่น้อง เอฟ ซี มาชมภาพบรรยากาศเนาะ ว่าจะมีชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยหลายบอสนะครับ ในรอบเช้านะครับ วันนี้ก็เยอะจริงๆพี่น้อง ชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ รอบนี้ครับ กาต้องขอขอบเจอเด้อครับ เอฟ ซี บอกให้มาเนาะ วันนี้ก็มาเพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะนะครับ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้อง สบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เยอะจริงๆนี่ครับพี่น้อง โอ้โห มาเป็นทัวร์เลยครับ Welcome to Thailand ครับ